สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ Potwalk Alone กับช่องนี้เลย Potwalk Alone นะครับก็มากันอีกแล้วนะครับนำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันอย่าลืมนะฮะไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ แม่เมื่อวาน ไม่ไหวจริงๆนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหช่วยลุ้นเต็มที่แล้วนะครับสำหรับแมนยูนะฮะต้านทานแมนซิตี้ไม่ไหวจริงๆนะครับแพ้ไป 3-1 อ่ะไม่เป็นไรนะครับยืมมือคนอื่นไม่ได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วกันนะครับหลังจากนี้ลิเวอร์พูลเองก็ต้อง เก็บฟอร์มนะครับต้องไม่ใช่เก็บฟอร์มต้องรักษาฟอร์มนะครับให้ดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ทีมอื่นช่วยไม่ได้เราก็ต้องช่วยตัวเองนะครับหลังจากนี้นะครับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าการแข่งขันนะครับแต่ละนัดเนี่ยมันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราเองก็ยังนำแมนซิตี้อยู่แต้มเดียวนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องเจอกับแมนซิตี้แล้วนะครับก็คงต้องทำให้ดีที่สุดนะครับยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ได้ก็ต้องหายใจด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เป็นข่าวของทางโมเมดซาร่านะครับแน่นอนครับโมซาร่าเนี่ยณตอนนี้ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับที่บริเวณแฮมสตริงนะครับหลังจากกลับมาจากทีมชาติอียิปต์แล้วเนี่ยนะครับเขาลงให้กับลิเวอร์พูลได้นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วพอลงมาเสร็จก็มีปัญหาการบาดเจ็บซ้ำเข้าไปที่เดิมนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับมันก็เลยเป็นข่าวนี้ขึ้นมานะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ทำการเขียนจดหมายนะครับร้องขอให้สมาคมฟุตบอลอียิปต์นะครับอย่าเพิ่งเรียกตัวทีมอย่าเพิ่งเรียกตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปติดทีมชาตินะครับสำหรับ โปรแกรมนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเองเนี่ยกลัวว่าจะทำให้การบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงเนี่ยแย่ลงไปอีกนะครับ ก็พอยื่นไปใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์นะครับเขาก็แถลงออกมาล่าสุดนะครับแต่ แถลงมาเนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือนะครับ คำแถลงมันเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเราได้รับจดหมายจากสโมสรลิเวอร์พูลแล้วที่พวกเขาเนี่ยร้องขอให้ยกเว้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาที่แคมป์ที่กำลังจะมาถึงเนื่องจากการบาดเจ็บของเขาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ เป็นสิทธิ์ของเรานี่ดูใช้คำนี้ครับเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเรียกผู้เล่นอาชีพคนใดก็ได้มาติดทีมตราบใดที่ยังเป็นการแข่งขันระดับชาติและประเด็นที่ว่าเราจะรวมเขาอยู่ในทีมหรือไม่นั้น ก็อยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคของทีมชาติ ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินเรื่องนี้หากเราพบว่าโมซาลาห์สามารถลงเล่นได้ในเกมใดเกมหนึ่ง ก่อนเปิดแคมป์เราจะทำการเรียกตัวเข้ามาที่แคมป์และเขาจะถูกตรวจร่างกายอย่างละเอียดและขอบเขตความพร้อมของเขาจะกำหนดโดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของทีมชาติอียิปต์อีกครั้ง แหม บางทีก็น่าปวดหัวนะกับพวกทีมชาตินะครับคือ คุณเอาเขาไปเจ็บอะ ในโปรแกรม AFCON นะครับที่คุณไปลงเล่นระหว่างการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็คุณยังจะใช้คำพูดแบบนี้อีกนะยังจะแถลงออกมาแบบนี้อีกว่าเป็นสิทธิ์ของคุณในการเรียกนักเตะคนใดก็ได้แต่คุณอย่าลืมนะ สิ่งที่คุณเอาเขาไปโอเคแหละนะครับนักเตะทุกคนเนี่ยอยากเล่นทีมชาติกันหมดนะครับนักเตะทุกคนอยากสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเกิดของตัวเองแต่คุณต้องรู้ด้วยว่า สโมสรน่ะ ให้อาชีพเขาอยู่นะครับจ้างเขาอยู่เสียเงินให้เขาอยู่เป็นรายสัปดาห์นะครับเจ็บก็ต้องมาทำการรักษาและเนี่ยเจ็บมาจากทีมชาติลิเวอร์พูลเองก็เอามารักษานะครับเอามารักษาจน หายแต่ล่าสุดมันก็เจ็บซ้ำ นะทาง ทีมชาติเองก็ไม่ได้มีเครื่องมือที่เพียบพร้อมพอที่จะทำการรักษาโมซาลาห์ ให้หายได้ถูกไหมครับเพราะว่าซาลาห์ล่าสุดก็ต้องมารักษากับทางลิเวอร์พูล มารักษากับทางแพทย์ที่ อุปกรณ์และเครื่องมือพร้อม ครบครันกว่านะครับทำให้เขาเนี่ยมีการที่ดูดีขึ้นแต่ สุดท้ายนะครับทีมชาติอียิปต์ก็ยังถ้าพูดตรงๆก็กวนเท้าอ่ะนะกวนเท้าอ่ะขอใช้คำนี้ดีกว่า นะครับยังจะบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาอีกว่าจะเรียกใครก็ได้คือ มองอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดนะครับผมขอใช้คำนี้เลยแล้วกันว่าคุณชุบมือเปิบมากอ่ะคุณเอาเขามารักษาปุ๊บเอาเขามาให้สโมสรรักษาปุ๊บ ยังไม่ทันได้เล่นกับสโมสรเลย นะมีโปรแกรมทีมชาติคุณยาวเข้าไปอีกแล้ว นะคุณใช้คำนี้มันไม่ถูกนะครับแทนที่ จะเลี่ยงนะครับหรือว่าจะไปคุยกันหลังบ้านกันดีกว่าออกมาแถลงแบบเนี้ยนะครับซึ่งมัน ผมว่ามันไม่โอเคเลยนะ สำหรับ ทีมชาติอียิปต์นะครับที่จะทำการแบบนี้กับทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็โมซาลาห์นะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทีมชาติอียิปต์เรียกอ่ะซาลาห์ก็ต้องไปอ่ะถูกไหมเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเป็น god แห่งอียิปต์เลยก็ว่าได้นะ นะครับเพราะว่า เป็นความหวังอ่ะให้กับทีมชาติอียิปต์อ่ะนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ อียิปต์จะเรียกไปจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าโมซาลาห์ยังไม่หายเนี่ยนะครับมันก็ เขาไม่สามารถเรียกได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยเขาหายเนี่ย นะครับนั่นแหละมันคือสิ่งที่เราต้องเผชิญแล้วก็ต้องประสบพบเจอนะครับก็น่าเบื่ออย่างนี้ครับสำหรับทีมชาตินะที่มันชอบเข้ามากวนเวลามีการแข่งขันนะครับแต่ มันก็คือวงการฟุตบอลแหละครับที่มันมีหลายๆอย่างที่ต้องเข้ามานะครับก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็ เอาใจช่วยโมซาลาห์ด้วยว่าให้หายจากอาการบาดเจ็บนะครับรีบกลับเข้ามาช่วยทีมเราได้ให้เร็ววันก็แล้วกันนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับข่าวเกี่ยวกับลูกหมีนะนั่นก็คือเจ้าหนูจะเรียกเจ้าหมูดีไหมไม่ต้องไม่เจ้าหนูแล้วล่ะอายุ25แล้วเรียกว่าคาวินเคเลเฮอร์แล้วกันนะครับแต่คนที่มาพูดถึงเขาไม่ใช่ใครครับนั่นก็คือบอสของเรานั่นเองนะครับ เยนคอปนะครับเขาเชื่อมั่นว่าคาวินเคเลเฮอร์เนี่ยจะสามารถช่วยให้ลิเวอร์พูล ช่วยทีมลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีและจะทำหน้าที่ได้ดีแทนที่ของอลิสันเบเกอร์นะครับที่ตอนนี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงนะครับเจนคอปเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องช่วยเขาในการพัฒนาขั้นต่อไปด้วยการเล่นเกมให้มากขึ้น ผมเห็นมันแบบเดียวกับที่ผู้เล่นคนอื่นๆเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสมากขึ้นพวกเขามักจะแสดงความสามารถออกมาได้มากขึ้นผมคิดว่าตอนนี้คงจะพอใจกับการตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วล่ะนะครับหมายถึงว่าเคเลเฮอร์นะครับน่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะยังไงหมายถึงจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายนะ แต่ถ้ามองในมุมของผมมันไม่มีโอกาสเลยที่เขาจะย้ายออกไปดังนั้นผมจึงไม่สนใจว่าทีมไหนสนใจ ในตัวเขาและทำการสอบถามเข้ามาและแน่นอนถ้ามีการตัดสินใจของเคเลเฮอร์เรื่องการย้ายทีมมันคงจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมเพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำอะไรได้บ้างในตลาดที่ยากลำบาก มันไม่เหมือนกับผู้รักษาประตูคนอื่นๆที่ย้ายออก จาก A ไป B ด้วยค่าตัว15ล้านปอนด์หรือ20ล้านปอนด์นั่นเป็นสิ่งที่ไม่สมจริงๆและไร้สาระมากด้วยเราไม่อาจจะประเมินราคาของเขาได้แล้วในตอนนี้นี่เจนคอปบอกอย่างนี้นะฮะว่าการที่ส่งเคเลเฮอร์ลงเล่นบ่อยๆเนี่ยนะครับมันทำให้ความมั่นใจเนี่ยของตัวเคเลเฮอร์เองมีมากขึ้นนะครับแล้วเคเลเฮอร์อย่างที่เราเห็นนะว่า ฟอร์มดีจริงๆนะครับแล้วก็เซฟอุตลุดเลยนะครับมีลูกเซฟหลายๆลูกให้เราได้เห็นนะครับซึ่งทำให้ผมว่าแฟนบอลหลายๆคนนะครับเชื่อมั่นในตัวเคเลเฮอร์แล้วก็ไว้วางใจเขาในการลงมารับใช้ทีมนะครับเป็นมือ2นะครับต่อจากอลิสันเบเกอร์นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า เคเลเฮอร์เนี่ยนะครับ เคย ออกมาบอกว่าอยากจะย้ายนะครับออกจากลิเวอร์พูลเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากหาเกมเล่นให้มันเยอะมากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็แต่ตอนนี้ตัวเขานะครับได้รับโอกาสลงเล่นแทนอลิสันแล้วนะครับเพราะว่าอลิสันเนี่ยดูแล้วนะครับจากข่าวที่ว่ากันมาว่าอาจจะเจ็บ เกือบจบฤดูกาลนะครับตอนนี้เนี่ยหน้าที่ตรงนี้ก็เป็นของเคเลเฮอร์นะครับต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆว่าจะมีเซฟมหัศจรรย์ให้เราได้เห็นอีก หรือเปล่านะแต่ถ้าพูดกันตรงๆนะ ก็ไม่อยากเห็นเขาเซฟเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงว่า ประสิทธิภาพเกมรับของเราเนี่ยนะครับมันดูไม่ค่อยดีนะแต่ก็อ่ะโอเคละเป็นผู้รักษาประตูก็ต้องช่วยทีมให้เต็มที่นะครับก็ต้องเซฟให้เต็มที่และเดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ต้องมารอดูอีกทีว่า ทางเคเลเฮอร์เนี่ยยังอยากที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หรือเปล่าแต่ในใจลึกๆของผมเองไม่อยากให้เขาย้ายออกไปนะครับยังอยากให้เขาอยู่ต่อเนี่ยแหละนะครับอยู่ไปก็ ทำให้เราเชื่อมั่นได้อะว่าผู้รักษาประตูมือ2ของเราเนี่ยนะครับเวลาไม่มีมือ1แล้วมือ2ลงมาเนี่ยเรายังอุ่นใจเรายังสบายใจได้นั่นแหละครับก็รอดูแล้วกันนะว่า เจ้าเคเลเฮอร์จะตัดสินใจแบบไหนในช่วงซัมเมอร์นะครับจะย้ายออกหรือจะอยู่ต่อแล้วถ้าเขาขอย้ายเนี่ยนะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างที่คอปบอกเลยว่า15ล้านปอนด์20ล้านปอนด์คงเป็นไปไม่ได้ละนะครับสำหรับฟอร์มแบบนี้นะครับน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับมาคอยติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวค่อนข้างที่จะออกช็อกๆนิดหน่อยนะครับแต่ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะเป็นข่าวของหลุยส์ ดิอาซนะครับก็ ทาง มีข่าวมันมีข่าวออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตกเป็นข่าวว่าพร้อมขายหลุยส์ ดิอาซนะครับออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์หน้าด้วยนะครับเพื่อหาเงินเข้าสู่สโมสรแล้วเลือกที่จะรั้งตัวโมซาลาห์นะครับอยู่ต่อกับทีมนะครับก็สแตนคาริมอร์นะครับ เขาเพิ่งมาออกความคิดเห็นนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นต้องเก็บหลุยส์ ดิอาซเอาไว้นะ เพื่อให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ คาริมอร์เขาพูดว่ามีข่าวลือมามากว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยจะเป็นผู้เสียสละที่ต้องย้ายออกไปเพื่อลิเวอร์พูลจะป้องกันโมเมซาลาห์ออกจากสโมสร ในซาอุดิอาระเบียนะครับเขายังสัมภาษณ์ต่อนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเริ่มวางแผนเกี่ยวกับซาลาห์ได้แล้วแม้ว่าเขาจะไม่ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาจะไม่อยู่ที่สโมสรตลอดไป ซาร่าอายุจะ32แล้วถึงเวลาที่สโมสรต้องมองไปสู่อนาคต นะครับนี่สแตนคลีมอร์ให้คำพูดมาประมาณนี้นะครับก็ที่ผ่านมานะครับมีข่าวลือมาตลอดว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยตกเป็นเป้าหมายลำดับแรกๆนะครับในการเสริมทัพของบาร์เซโลนาด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อของดิอาซเองนะครับก็ฝันนะครับก็ ฝันว่าอยากเห็นลูกชายเขาเนี่ยไปเล่นไม่ใช่นอนฝันนะหมายถึง สิ่งที่เขาอยากเห็นนะครับก็คืออยากเห็นลูกชายเขาเนี่ยไปเล่นในถิ่นแคมป์นูสักวันหนึ่งนะครับแต่ล่าสุดมันดันไปสื่อนี้ออกมานะครับมันเป็นสื่อที่ เราหลายคนก็อยาก เราหลายคนก็รู้อยู่นะมันคือเดอะซันครับเขาระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมเปิดประตูให้ดีอาร์สเนี่ยย้ายออกจากทีมหากได้ราคาที่พึงพอใจนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับในเนื้อข่าวมันเขียนมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมองว่าดีอาร์สเนี่ยสามารถขายออกไปเพื่อทำเงินมหาศาลเข้าสู่สโมสรได้และจะนำเงินมาดูแลนักเตะภายในทีมต่อไปโดยเฉพาะโมซาร่าฟันไดและก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ที่กำลังจะ ต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ตามแผนของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ตามข่าวตอนเมื่อที่ผมเล่นไปล่าสุดนะครับก่อนที่นัดที่จะเจอฟอเรสต์ที่ผมเล่นไปนะครับว่า ทางบาร์ซ่าเนี่ย มายื่นซื้อ35ล้านยูโร ผมมองว่าถ้าซื้อ35ล้านน่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลน่าจะขายในราวๆนะ60ถึง70ล้านเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลซื้อมา45ไม่รวม add-on อีก15นะครับถือว่ามันเยอะมากและถามว่าจะขายจริงๆเหรอ ถ้าผมว่าลิเวอร์พูลเป็นนักFSG นะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า FSG แล้วก็เหล่าผู้บริหารนะเขาเป็นนักธุรกิจพอที่ น่าจะมองออกนะว่า ระหว่างดีอาร์ตกับซาร่าเนี่ย ถ้าเอาจริงๆควรขายใครดีถูกต้องไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเองก็กำลังจะมาเป็นนะครับ ผู้บริหารอีกคนหนึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยนะครับถ้าแน่นอนครับถ้าเอ็ดเวิร์ดมาเอ็ดเวิร์ดเขาไม่ได้มองผู้เล่นอายุ30ให้อยู่กับทีมต่อไปในระยะเวลาแบบยาวนานอยู่แล้วนะครับนั่นก็แสดงว่าคนที่อาจจะต้องไปอาจจะเป็นซาร่านะ นะครับแต่เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือการตัดสินใจทั้งหมดของสโมสรนะแต่ผมเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะครับสโมสรไม่น่าจะขายหรอกนะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาบอกว่าสโมสรต้องขายดีอาร์เพื่อที่จะมาระดมทุนลิเวอร์พูลไม่ได้ขาดทุนอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องระดมทุนอะไรขนาดนั้นผมว่าถ้าเขาจะเลือกที่จะต่อสัญญาซาร่าฟานไดหรือเทนเองเนี่ย เขาต่อได้สบายๆอยู่แล้วนะครับอยู่ที่นักเตะจะต่อหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่าไอ้สัญญากับเทนน่ะมันสวยหรูแน่ๆแหละระยะปีมันเยอะแน่แต่สัญญาของซาร่ากับฟานไดเนี่ยนะครับระยะปีมันอาจจะน้อยมันอาจจะแค่ปีต่อปีนั่นแหละครับนักเตะจะต่อหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องมารอดูว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหน นะครับส่วนเรื่องหลุยส์ ดิอาซผมว่า มันยังไม่มีเค้าโครงอ่ะนะถึงมันจะมีข่าวออกมาก็จริงอ่ะแต่ในความคิดของผมผมว่าสโมสรไม่น่าจะขายอ่ะครับ โอเคดีอาร์มันอาจจะฟอร์มไม่ได้ดีเดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอายุกับ การเล่นของเขาเนี่ยนะครับมันก็ยังช่วยทีมลิเวอร์พูลได้ ซึ่งมันเป็นไปค่อนข้างยากครับที่ดีอาร์จะย้ายออกจากทีมแล้วก็เป็นไปได้ยากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะขายดีอาร์ออกจากทีมผมมองว่ามันยังยากอยู่นะครับสำหรับข่าวนี้นะฮะ มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ล่าสุดครับถ้าใครยังจำมันได้ เขาคนนี้ครับ ดอนเยลมาเล่นนะครับ กองหน้าตัวเก่งของทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจ นะครับผ่านทางสื่อบ้านเกิดของเขานะครับโดยบอกว่าอยากย้ายมา เล่น ในพรีเมียร์ลีกสักครั้งหนึ่งนะครับอยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกสักครั้งหนึ่งแต่สโมสรที่ เขาพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยาก มาอยู่อาร์เซนอลเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ย เคยทำให้เขาเนี่ยนะครับ ฝึกเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็คือเขาเคยไปเป็น academy อยู่ที่ อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลเองนะครับก็มีข่าวด้วยว่าอยากได้ดอนเยลมาเล่นเนี่ยมาแทนโมซาร่าด้วยนะครับมาเล่นเนี่ยเคยตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอยากได้ตัวมาแทนโมซาร่านะครับที่อาจถูกทีมซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับ ซื้อไปร่วมทีมนะครับโดยค่าตัวของทางซาร่าเนี่ยที่ลีกซาอุจะให้ก็ราวๆ100 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าดอร์ทมุนด์ก็พร้อมขายดอนเยลมาเล่นนะครับที่เหลือสัญญา2ปีนะครับหากได้ค่าตัวราวๆ34ถึง43ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ดอนเยลมาเล่นนะครับตอนนี้อายุ25ปีนะครับ ตั้งแต่เขาย้ายมาเล่นให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ย ลงไปทั้งหมดนะครับในซีซั่นนี้30นัดทำไปทั้งหมด12ประตูกับอีก4แอสซิสต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คำสัมภาษณ์ของเขานะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าผม เคยเล่นในผมคิดว่าเพราะผมเคยเล่นในอังกฤษตั้งแต่เด็กๆจึงเป็นความฝันที่อยากจะเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่านั่นคือความฝันที่สวยงามใช่ผมอยากกลับไปผมอยากเล่นให้อาร์เซนอล ทีมโปรดของผมผมเคยเล่นที่นั่นในวัยเด็กผมอยากก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ที่นั่นจริงๆแต่ทุกๆช่วงเวลาทั้งในตอนนี้และช่วงต่อไปในอาชีพการค้าแข้งย่อมมีจุดที่คุณต้องตัดสินใจใช่แล้วตอนนั้นผมกำลังฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ช่วงที่ผมอายุ 17-18 ผมกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ผมคิดว่าผมต้องได้เล่นฟุตบอลอาชีพเท่านั้นตอนนั้นผมได้แต่เห็นเพื่อนร่วมทีมเล่นฟุตบอลอาชีพในขณะที่ผมยังเล่นในระดับเยาวชนและผมรู้ว่าการย้ายทีมเป็นสิ่งที่ต้องทำ นะครับก็ มาเล่นเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบอาร์เซนอลเพราะว่าเขาเคยเป็น นักเตะอะคาเดมี่เนาะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นต้องขายซาร่านะครับผมว่ามาเล่นก็เป็นดิวที่น่าสนใจนะ นะครับเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ก็ใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะฟอร์มไม่ดีนะฟอร์มดีอยู่นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เคย จะซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วถ้าใครยังจำมาได้นะครับตอนเขาอยู่ PSV อ่ะนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์ก็เอาไปรับประทานนะครับสุดท้ายก็ต้องมารอดูแหละว่า ซาร่าเนี่ยจะถูกปล่อยไหมนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยที่เขาจะมารับตำแหน่งแทนคล็อปเนี่ยนะครับอยากได้จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นอลองโซ่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าอลองโซ่ก็อยู่ ที่เยอรมันใช่ไหมเขาก็คงได้เห็นฟอร์มของมาเล่นด้วยนะครับก็ไม่แน่อาจจะดึง ดอนเยลมาเล่นมาร่วมทีมก็เป็นได้นะครับแล้วก็ค่าตัวไม่ได้แพงเลย34ถึง43เนี่ยผมว่าถ้าตกลงคุยกันดีๆ3 40หรือไม่35 35 37เงี้ยก็ย้ายได้นะครับดอร์ทมุนด์ก็พร้อมขายเหมือนกันเพราะว่าสัญญาเหลือ2ปีถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะนะครับลองดูแล้วกันว่าจะเอามาหรือเปล่านะครับแล้วก็ซาร่านะสุดท้ายมันก็คือซาร่านั่นแหละนะครับว่าสโมสรเราเนี่ยจะขายเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอ่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายแล้วกันนะครับตามพาดหัวเลยครับกักโปเผยนะครับว่าการย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับคำพูดสั้นๆของเขานะครับเขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่านั่นมันคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับมันคือหนึ่งในประโยคสั้นๆของเคอร์ดี้กักโปนะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับช่อง Sky Sport นะครับเมื่อถูกถามในเรื่องที่เขาเนี่ยเกือบที่จะตอบรับในการเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วแต่สุดท้ายดีลมันก็ล่มไปนะและก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่เข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนะครับทางตัวเขาเองก็ตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับกักโปเคยเปิดเผยกับทาง The Times นะครับในเดือนตุลาคมปี 2022 ถึงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยเกือบจะได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจากคำเชิญของเอริกเทนฮากหลังมีการพูดคุยกันถึง 2-3 ครั้งในช่วงเวลานั้นนะครับแต่หลังจาก พลาดในการย้ายไปที่แมนยูนะครับเจ้าตัวก็ได้รับข้อเสนอจากลีดยูไนเต็ดและก็เซาท์แฮมป์ตันก่อนที่ตลาดซื้อขายจะทำการปิดตัวลงไปเพียง1สัปดาห์เท่านั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดนะครับและอยู่กับ PSV Eindhoven ต่อไปจนกระทั่งลิเวอร์พูลเข้ามาในเดือนธันวาคมปี 2022 นะครับและเขาก็ตกลงตอบรับข้อเสนอในการย้ายมากลางฤดูกาลนะครับในที่สุดนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเลือกถูกแล้วนะที่ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลก็จริงอ่ะ ก็จริงอ่ะกักโปเลือกถูกแล้วนะฮะมาอยู่กับคล็อปแล้วก็คล็อปเนี่ยสามารถดึงศักยภาพของกักโปออกมา ค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะนะ นะครับแล้วก็กักโปเองเนี่ยก็เล่นได้เด่นนะครับแต่ก็ยัง ยังไม่ได้เด่นแบบเด่นมากพอนะครับแต่ผมว่าเขาเนี่ยเป็นอนาคตของทีมได้อย่างแน่นอนนะครับคล็อปนะครับ ขัดเกลาเขาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วผมว่ารุ่นพี่ในทีมอย่างฟันไดนะครับก็พยายามช่วยพยายามบอกในสิ่งที่ กักโปยังขาดนะครับแล้วก็อาจจะต้อง เสริมอะไรในบางอย่างด้วยนะครับก็รอดูต่อไปนะครับว่าฟอร์มของกักโปเนี่ยจะดีได้มากกว่านี้อีก ขนาดไหนนะครับยัง มีเวลาให้เขาอีกเยอะครับสัญญาเขายังเหลืออีกเยอะกับทีมลิเวอร์พูลนะครับเขายังเป็นอนาคตให้กับลิเวอร์พูลได้อีกยาวๆเลยล่ะนะครับเอาใจช่วยครับกักโปให้ฟอร์มดีวันดีคืนไปเรื่อยๆอย่าง ต่อเนื่องแล้วกันนะครับอ่ะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับใครที่ชมจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ไปกันด้วยนะครับจะได้ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะวันนี้ลิ้นพันจริงๆขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรกันอีก นะจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ